จะบอกให้นะ เราใช้ตัวไหนจะบอกให้นะ เราใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นเซรั่มนิสิตค่ะ เป็นเซรั่มจากเกลือหิมาลายันนะคะ ซึ่งมันดีค่ะ เพราะราคามันแค่สองร้อยกว่าบาทนะคะ ใช้มาสักพักแล้วแหละนะคะ มันก็ดีจริงๆแหละ เพราะว่ามันใช้แล้วมันดีมันเห็นผลนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ช่วยเรื่องฝ้ากระนะคะ ริ้วรอยด่างดำต่างๆ ช่วยได้มากเลยนะคะ ในวัยสี่สิบกว่าแบบเราเนี่ยมันต้องหาตัวที่ดีๆนะคะ เห็นผลชัดเจน แล้วก็ปลอดภัย ตัวนี้นะคะ ดีจริงๆเลยค่ะ เวลาใช้นะคะ ก็ แค่บนใบหน้านะคะ ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะ มันใช้ดีนะคะ ให้ทายทั่วหน้าแบบนี้นะคะ อืมริ้วรอยจางหายนะคะ ตึงขึ้นนะคะ ใสขึ้นกระจ่างขึ้นฝ้ากระจางหายไปเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เลือกจริงๆเลย เลือกใช้เองนะคะ หลายคนนะคะที่ถามเข้ามานะคะ ตัวนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะ เซรั่มนิสิตค่ะ